สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง ศรีธัญญาเกษตรสาวมาและจ้า จะเป็นเว้าจะเป็นติดจะเป็นพันกันแต่เช้านะจ้าพ่อพี่น้องเจ้าค่ะ เธอก็มาเช็คค่ะ เช็คเบิ่งเพราะว่านะคะ ก็หดน้ำนะคะหดน้ำเพื่อปรับสภาพนะคะ ให้ดินมีความชุ่มชื้นเพราะว่า หลังจากที่เทยไถนะคะ หลังจากที่เทยเพิ่นมาไถแล้ว มันกะ ดินค่อนข้างที่แข็งอยู่เนาะเพราะว่าเฮากะ เทยกะ หลังจากที่เอากะหล่ำออกก็บ่ได้หดน้ำน้องมาโดนแล้วนะคะน้องก็เลยเป็น น้องดินนะคะ <laughs> น้องดินก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่สิแบบว่าแข็งจักหน่อยนะคะแห้งแห้งแล้วก็แข็งค่ะ <laughs> เธอก็เลยต้องมาเช็คเบิ่งนะคะ ว่าหดน้ำมา2มื้อนะคะ ความชุ่มชื้นลงไปในดินมันส่ำใดแล้วนะคะ พอสิได้กลนพอสิได้เตรียมไปค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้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 นะคะ มันเป็นดินที่ค่อนข้างสิคันภาษาอีสานมันก็คือดินแคนะคะ ก็คือดินค่อนข้างสิมีความแข็งนะคะบ่ร่วนบ่ซุยนะคะ เธอก็เลยต้องมาเช็คเบิ่งแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่แล้วพอเตรียมไปคันว่าพอเตรียมก็ต้องหดอีกค่ะ แต่ก็เลยต้องเอาเสียมนะคะ มาขุดเบิ่งว่าน้องโอเคไป คันน้องบ่ทันโอเคก็ต้องรดน้ำอีกจั่งซี้แหมจ้า หาบน้ำมื้อละเป็นเกือบเป็นพันลิตรนะคะ ยกเวตว่าซั้น ก็บ่รู้จักว่าคันสิเปรียบใส่แล้วคือจั่งมันยกเวตจั่งซี้แหมเรายกเวตส่ำใดเนาะแต่เราก็โอเคเราก็เฮ็ดไปนะคะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของดิน ปลูกหยังมันก็จั่งสิได้งามจั่งซี้แหมจั่งสิได้งามคือคนเว้า <laughs> คือคนเว้าแล้วก็คนปลูกนะคะ คนปลูกกับคนเว้าคือคนเดียวกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าสิเปรียบไป เปรียบกับบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ที่เทยชอบเอิ้นนะคะว่าออฟฟิศออฟฟิศนะคะ ที่นี่คือออฟฟิศของเทย เทยนี่เรียกได้ว่าเป็นทำงานทุกตำแหน่งเลยนะคะ ในบริษัทนะคะ เทยก็เลยต้องเอิ้นออฟฟิศออฟฟิศเนาะ <laughs> เป็นทุกตำแหน่งนะคะ เป็นทุกตำแหน่งให้เธอแล้ว แต่ว่าดินหม่องนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเด้ค่ะ หลังจากที่เนาะ ซีซั่นที่แล้วนะคะก็ปลูกอีตู่นะคะ เริ่มจากปลูกน้องคุณตู่น้องแมงเลิบนะคะ น้องก็เริ่มดีขึ้นแน่และล่ะจั่งซี้แหมค่ะ จากแต่ก่อนน้องสิแบบว่าบ่ดินบ่ร่วนบ่ซุยเด้น้องก็ได้รับฝุ่นนะคะ จากน้องแมงเลิบมานะคะก็เป็นน้องแมงเลิบมาก็ปล่อยล้างเลยล่ะค่ะน้องแมงเลิบกับน้องโหระพาก็ปล่อยเริ่มล้าง ตกมาปีนี้นะคะ ก็เริ่มด้วยน้องลำซีนะคะซีซั่นนะคะซีซั่นของปีนี้เลยค่ะซีซั่นแรกของปีนี้เลยน้องลำซีน้องลำซีงามแฮงค่ะก็ถือว่าเธอประสบความสำเร็จนะคะ ที่สามารถเฮ็ดให้ดินหม้องนี้มันร่วนมันซุยได้จั่งซี้แหมจ้าพ่อพี่น้องสงสัยเธอสิได้รดน้ำอยู่เธอว่าเธอทันได้พอใจเธอสิได้รดน้ำอีกจักยกอยู่ เพื่อให้น้องโอเคขึ้นเธอเอาจอบมาขุดเบิ่งกันนะหม้องนี้บ่เข้าเลยค่ะพ่อพี่น้องเจ้าค่ะ บ่ทันได้ work ปานใดนะคะสงสัยจะต้องรดน้ำอีกแล้วค่ะบ่ทันได้ดังใจปานใดค่ะฝนก็บ่ตกมาเดะค่ะพ่อพี่น้องบ่ฝนบ้านเธอคือบ่ตกแหน่วะเธออยากฝนตกมาแรงๆแรงๆก็เดะจ้ะเธอรู้สึกว่าโอเคดินสิแบบว่าความชุ่มชื้นสิลงน้ำฝนตกลงมาความชุ่มชื้นสิซึมลงในดินนะคะเฮ็ดให้ดินชุ่มชื้นขึ้น เธอก็สิได้แบบว่ากลแบบว่าให้มันขุดๆๆๆๆนะคะ เตรียมดินได้เลิศๆอยู่นะคะ เตรียมดินง่ายพร้อมนะคะคันดินมีความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้มันแห้งโพดเธอว่าเธออยากได้ชุ่มกว่านี้ตกลงมาในเถิดพระพิรุณมาหาหนูหน่อยค่ะ หนูอ้อนวอนแล้วเด้อจ้านะคะ หนูอ้อนวอนแล้วจ้ามาหาหนูแน่ หนูถ่าอยู่ เทยถ่าอยู่จ้ามาหาเทยแน่พระพิรุณ หนูรอพี่อยู่ เมื่อไหร่พี่จะมา บอกพระพิรุณมาบัดนี้แดดออกซ้ำค่ะพ่อพี่น้องเจ้าค่ะ <laughs> อ้อนวอนให้พระพิรุณมาบัดนี้แดดออกซ้ำค่ะ จะแม่นว่าพอ <laughs> พระพิรุณก็จะแม่นว่าพร้อมเธอให้ไม่เห็นด้วยกับเธอเลยอ่ะ บอกมาหาไปเลยค่ะ แดดเลยค่ะทีนี้เมื่อกี้ยังอึมครึมครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลยตอนนี้แดดแล้วค่ะ แดดแล้วจ้า แดดแล้วจ้าพระพิรุณไปไหนแล้วคะ ซีซั่นนี้เนาะ เธอก็อยากให้โลกใบนี้ใจดีกับเธออยู่เนาะค่ะ ขอให้ซีซั่นนี้ปังๆนะคะ อุปสรรคมีได้แต่ไม่ต้องเยอะนะคะ เธอย้าน เธอย้าน เดี๋ยวมาให้เธอเยอะเถอะค่ะ เธอย้าน โอเคนะคะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่นะคะกับวอล์กหน้า วอล์กหน้าน่าสิมีวิธี น่าสิมีนะคะ EP ต่อไปสำหรับการที่เฮาสิเตรียมดินจั่งใดอยู่ แต่ว่า <coughs> วอล์กนี้นะคะก็เตรียม EP ต่อไปทันใดนะคะ เพราะ EP เก่า <laughs> EP เก่าทันได้โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว